โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย นั่นหลุดพอดี โอ้ พี่น้อง มื้อนี้ยายจ่อยใส่เบ็ดเหมือนเดิม <laughs> เหยื่อฮวก <laughs> คือเก่า คือเก่า เป้าหมายที่เดิม หมาน <laughs> เบ็ด 30 หลัง ลองเบิ่ง มื้อแลงสิหมานบ่ มาลุ้นกัน ได้ปลาค่อใหญ่ <laughs> ฝนตกหากะแล้ว เออ มันหมาน ปลาห่าว ปลาห่าว <laughs> ไป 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 ใส่เบ็ดมื้อนี้ <laughs> ใส่เบ็ดกันต่อ ฮวกใหญ่ ฮวกใหญ่ <laughs> โอ้ มัน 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 โอ้ ตัวใหญ่ อ่ะ ใส่หลังสุดท้ายแล้ว มันหมาน หมานเพียง <laughs> เออ หมาน หมาน หมานแล้ว หมานแล้ว มื้อนี้หมานแล้ว ยามรอบแรก คันแรก มาลุ้นกันเลย ปลาหยังพี่น้อง ยินแต่เสียง อุ้ย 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 โอ้ ปลาค่อ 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 พี่น้อง โอ้ย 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 โตยังงามเลย โตยังงาม โตยังงาม โอ้ มา พี่น้อง ลุ้นตัวสอง <laughs> สองอันติดกันเลย มา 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 หมาน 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 โอ้ย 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 สองโตเลย หมาน หมานแล้ว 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 เดี๋ยว ปลดปลาก่อนเด้อพี่น้อง หมาน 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 พอแล้ว พอแล้ว ตัวที่สามพี่น้อง ตัวที่สาม นี่แหละ เต้นดึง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  ดึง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  ดึงดึง ดึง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  โอ้ ปลาค่ออีกแล้ว ปลาค่ออีกแล้ว ตัวที่สามพี่น้อง เฮ้ย หมาน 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 เดี๋ยวเด้อ ยายจ่อย ปลดปลาก่อนพี่น้อง <laughs> มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว รอบสอง มา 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 ปลาดุก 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 ดุก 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 โอ้ โอ้ ตกน้ำลงนี่ ยายจ่อยละสิได้กิน <laughs> มันคือหม้อแท้ รอบเดิกพี่น้อง รอบเดิก รอบเดิก มา มา อุ้ย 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 อ่ะ อุ๊บ โอ้ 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 เอาอีกแล้วครับ โอ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ <laughs> อุ้ย นี่ อุ้ย ตัวขาวจุนปูนเลย มัน มัน อุ้ย นี่ อุ้ย ตัวขาวจุนปูนเลย มัน มัน พี่น้อง หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว <laughs> หมานอีกแล้วมื้อนี้ รอบดึก รอบดึก โอ้ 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 ปลาหยังล่ะนี่ โอ้ ปลาค่ออีกแล้วพี่น้อง ปลาค่อ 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 โอ้ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ หมาน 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 โอ้ย เลิกแท้ หมานหมานหมาน สวัสดียามเช้า <laughs> หมาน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 แต่เช้า เฮ้ย มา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  คันแรก หมานคัก เฮ้ย พี่น้อง เมื่อคืนก็ถืกอยู่นี่ละ เช้ามาถืกอีก <laughs> หมานแล้ว หมานแล้ว อึ๊บ นี่ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ พี่น้องเอ้ย หมานหม่องเก่า อุ้ย นี่ เฮ้ย ใหญ่พอดีเลย ปลดก่อน ปลดก่อนพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดอิงติ่งเลย เอ้ย อย่าเอามือข่อยเด้อ <laughs> โอ้ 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 ปลดยากแท้เนาะพี่น้องบัดนี้ เออ มาแล้ว ตัวที่สองมาแล้วพี่น้อง อุ้ย พันอิงติ่งเลย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ โอ้
ลาก ลาก
โอ้ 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 พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ โอ้ โอ้ย โอ้ย เกือบมันหลุดไปพี่น้อง เหลืออยู่หน่อยเดียว โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย นั่นหลุดพอดี โอ้ โอ้ หลุดพอดี โอ้ย โอ้ย ไปละ โอ้ย โอ้ย ปลาค่อใหญ่ข่อยหลุด โอ้ย เกือบแม่นบ่มายาม ยามเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย ตายอะ โอ้ โอ้ <laughs> มาช้ากว่านี้บ่ได้กินแล้วปลาค่อใหญ่อันนี้ <laughs> หมานหมาน สรุปเด้อพี่น้อง ปลาค่อใหญ่สองตัว <laughs> ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง <laughs> หมานหมานหมาน มื้อแลงสิหาเป้าหมายใหม่ <laughs> สิไปต่อภูมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ <laughs> หมานหมานพี่น้อง นี่ โอ้ เต้น <laughs> โอ้ย เอา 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 มาว่า ไปสิปล่อยใส่เฮือนลงคงลงคงอยู่ หมานอยู่พี่น้อง ได้ประมาณโลนี่ละ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาเข็ง ปลาค่อ หมานหมานหมาน